ทำไมร่างกายถึงหายใจได้เองในขณะที่เราอยู่เฉยๆ หรือว่านอนหลับ คลิปนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อัสสลามุอะลัยกุมครับ เก้าสิบ วินาทีกับความรู้แพทย์ EP สิบหก วันนี้ขอเสนอเรื่อง กลไกการหายใจแบบปกติ กลไกการหายใจเข้าออกเนี่ยมันมีทั้งแบบที่เราสั่งการได้เอง และแบบอัตโนมัติที่อยู่ภายใต้การทำงานของสมอง โดยส่วนควบคุมการหายใจเนี่ยมันอยู่ที่ก้านสมอง สอง ส่วน ได้แก่ pons และ medulla oblongata ตอนที่ร่างกายเรามีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะหรือมีกรดในกระแสเลือดเนี่ยร่างกายเราจะตอบสนองโดยการหายใจเข้าเพื่อนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายไอ medulla เนี่ยมันจะเป็นตัวส่งสัญญาณประสาทไปยังกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจเข้า สอง แห่ง อันแรกคือไดอะแฟรมหรือกระบังลมผ่านเส้นประสาท phrenic nerve ส่วนอีกอันคือ external intercostal muscle ผ่านเส้นประสาท external intercostal nerve กระแสประสาทกระตุ้นให้กระบังลมเลื่อนต่ำลง และกล้ามเนื้อซี่โครงดึงซี่โครงสูงขึ้น ช่องอกของเราก็จะมีปริมาตรที่มากขึ้น พอปริมาตรมากขึ้น ความดันในช่องอกเนี่ยก็จะลดลงทำให้ภายนอกร่างกายมีความดันมากกว่าในช่องอก อากาศก็จะเคลื่อนที่จากที่ที่มีความดันสูงไปที่ที่ความดันต่ำและนี่คือการหายใจเข้านั่นเอง แล้วพอออกซิเจนในร่างกายเราเพียงพอเนี่ย medulla ก็จะหยุดส่งสัญญาณประสาท กระบังลมก็จะคลายตัวสูงขึ้น และกล้ามเนื้อซี่โครงก็จะกลับมายังตำแหน่งปกติ ปริมาตรในช่องอกก็จะลดลง พอปริมาตรลดลงเนี่ยความดันก็จะสูงขึ้น อากาศก็จะเคลื่อนที่ออกจากช่องอก และนี่คือการหายใจออก และอีกสมองส่วน pons เนี่ยมันจะไปกระตุ้นและยับยั้งการทำงานของ medulla ก็คือมันจะเป็นตัวที่คอยกำหนดอัตราการหายใจของเรา ว่าให้หายใจตื้นลึกเร็วช้าแค่ไหน เช่นตอนที่เราออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะมากกว่าปกติ เลือดก็จะเป็นกรดมากขึ้น ก็จะกระตุ้นให้มีอัตราการหายใจที่เร็วขึ้นนั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มา